เลขไมล์อยู่นี่หนึ่งสี่ศูนย์แปดแปดหก หนึ่งสี่ศูนย์แปดแปดหก แล้วดูกับตัวรถครับ สวยปิ๊ง สวยปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับ จากราคาเดิม หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปรับราคาเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะ เก้าเก้าเก้าหนึ่ง เก้าเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ เราให้ทะเบียนไปเลยนะครับ ด้านท้ายเดิม เซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด นะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อ นะครับ ดิสเบรก สี่ ล้อ นะครับ ภายในก็ต้องบอกว่ากว้างสะอาด เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ประวัติตรงศูนย์แน่นอนนะครับ รถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เนาะ ถ้าใครที่ต้องการตัวรถแบบว่า segment ใหญ่ๆ ผ่อนเบาๆ ถ้าซื้อตอนนี้ถือว่าประหยัดเยอะเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้อยู่ผมเนททอโต้นะครับนะ รอบนี้น่าจะตัดเสียงได้ดีแล้วผมครั้งที่แล้วถ่ายลืม test โหเสียงเข้ากระจุยเลยนะครับ วันนี้เอา Toyota Camry นะครับ ก็คันนี้จริงๆรถอยู่ประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาปรับราคาใหม่นะครับ กับตัว New Toyota Camry นะครับ ก่อน Minor Change นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นตัว อ่า เอ วี จี ห้าสิบ นะครับนะถ้าตัว เจ็ดสิบ จะเป็นตัวใหม่ที่เป็น All New โฉมใหม่เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวก่อน Minor Change นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถปลายปี สองพันสิบเจ็ด ปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้ทะเบียน เก้าเก้าเก้าหนึ่ง ไปเลยนะครับ คันนี้ก็มาปรับราคาใหม่จากเดิมอยู่ หกแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้ก็ปรับราคาลงมาเหลือที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าเก้าเก้า นะครับ Toyota Camry นะครับ หัวฉีด ดี โฟร์ เอส คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะครับ รถรับประกันเครื่องเกียร์ตลอดอายุการ เอ้ย รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี โครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ที่เราดูแลให้ คันนี้คือ Toyota Camry เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ เป็นระบบหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นั่นเอง คันนี้เราขายพร้อมทะเบียนเลยนะ นะครับ เราปรับราคาลงนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านสนใจพอสมควรนะครับ แต่เขาบอกราคามันสูงไปนิดนึงนะครับ เราก็เลยปรับให้มันเหลือ ห้าเก้าเก้า นับจากเดิมรู้สึกจะ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าได้รับความนิยมค่อนข้างสูง เพราะว่าตัวรถเนี่ย ต้องบอกว่าภายในกว้างนะครับ แล้วได้คันนี้ได้เป็นเบาะสีส้มด้วยนะ Camry โฉมนี้จะมีเบาะเบาะเบาะสีเบจหรือเบาะสีครีมนะครับ กับเบาะสีส้มนะ แต่คันนี้เป็นเบาะส้มนะครับ พวงมาลัยสามก้านนะครับ มันจะมีโฉมปี สิบห้า สิบหก ที่เป็นพวงมาลัยสี่ก้าน แต่คันนี้เป็นสามก้านเนาะนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเลยว่ามีเซ็นเซอร์มาให้สองฝั่งซ้ายขวานะครับ ไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟดวงหลักเป็นโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับ ตัวรถเป็นสีเทานะครับ ชุดกันชนแนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะครับ จริงๆเราซื้อมาพร้อมรถที่เป็น Camry อ่า ที่พวกทะเบียน สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าร้อย ตอนนู้นนะครับ ที่เคยมีนะครับ แต่คันนี้เป็นสีเทานะครับ รถมันจอดอยู่ในสุด บางทีลูกค้าอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็คันนี้ถือว่าทะเบียนสวยภายในสวย ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับ เป็น Ecopia กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีตรงปลายมีไฟเลี้ยว แล้วก็คันนี้มีระบบ blind spot มาให้นะครับ blind spot มาให้ นะแจ้งเตือนนะมุมอับสายตานะครับบางทีมอทรงมอไซค์อยู่ข้างๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้งานได้ดีนะครับมีสัญญาณเตือนแล้วก็มีไฟเตือนที่กระจกนะครับอยู่ตรงปลายกระจกแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวนี้เขาเรียก blind spot นะครับตัวนี้เขาเรียก blind spot ไม่รู้มองเห็นไหมเอ่ยมันอยู่ตรงนี้ นะอยู่ตรงนี้นะเขาเรียก blind spot นะครับสามารถเปิดปิดได้เลยกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับกุญแจ smart keyless สองดอกดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เรามาปรับราคาใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเรื่องโครงสร้างตัวรถนะครับและ body เรารับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ด้านหลังจะเห็นได้ว่ามีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุด มีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดแล้วก็ไฟทับทิมซ้ายขวานะไฟทับทิมซ้ายขวา นะครับคันนี้ถือว่าสีสวยลงตัวเลยนะทะเบียนก็สวยด้วยนะครับ เนาะเก้าเก้าเก้าหนึ่งโอ้โหอีกนิดนึงจะเป็นเก้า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 แล้วคันนี้เป็น สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับกุญแจเป็น keyless นะครับเป็นรถเดิมๆทั้งคันนะครับ กระจกเดิมทุกบานภายในสวยเดี๋ยวผมให้ดูนะแต่อันนี้ให้ยนโฉมภายนอกก่อนนะครับให้ดูเรื่องรอยบุบรอยเบียดของตัวรถคันนี้นะว่าไม่มีเลย ไม่มีเลยใหม่มากๆนะครับใครที่ต้องการคันนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับที่ขึ้นโชว์ไว้นั่นเองนะโทรมาก็สายตรงถึงผมเลยนะครับในทอโต้ นะครับอันนี้ที่เปิดฝาท้ายให้ดูเพราะว่าจะให้ดูโครงสร้างตัวรถนะครับ นะดูด้านท้าย นะครับดูโครงสร้างเห็นเม็ดอาร์คไหมครับเนี่ยเดิมรอยพับเดิมครบหมดนะครับตัวนี้ก็เม็ดอาร์คนี่ก็เม็ดอาร์ค นะครับตัวนี้ก็เม็ดอาร์ค เดิมๆนะครับ ขอบทุกอย่างนะไม่มีสนิมนะเม็ดอาร์คครบนะครับคันนี้ก็ สมบูรณ์ทุกจุดนะครับซ้ายขวาเป็นเหมือนกันนะ นะครับเดิมๆสวยๆ เดิมๆสวยๆนะครับทางลงทางน้ำมีเม็ดอาร์คครบเลย นะครับกระจกไม่ใช่กระจกไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะครับมันจะมีโลโก้ตรงนี้อยู่โมอิโตะเป็นไฟของโตโยต้าแท้ นะครับโฉมนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับตัววิทยุติดรถมันจะเป็นตัว อ่า ซี ดี นะครับแต่สามารถ <coughs> อัปเกรดนะเป็นจอ Android ได้นะครับเพราะว่าเคยติดให้ลูกค้ามาอยู่ นะครับภายในสีส้มแบบนี้นะเขาเรียกเป็นสีส้มอิฐแล้วกันเนาะบางคนเขาก็เรียก อะไรนะ แดงส้มอะไรต่างๆแต่ผมก็มองว่ามันเป็นสีส้มอิฐ อิฐมอนนะนะครับ นะแผงประตูเป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปสีดำนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังตรงมือจับ นะครับหุ้มด้วยหนังตรงมือจับนิดนึงนะครับแต่ว่ากระจกทุกบานในรถคันนี้เป็นอัตโนมัติทั้งหมด เป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะครับมีม่านข้างนิรภัยนะครับม่านหลังไฟฟ้ากระจกเดิม นะครับตัวเบาะเนี่ยไม่มีฉีกขาดนะครับแต่ว่ามันจะมีรอยอยู่ฝั่งคนขับนะเดี๋ยวให้ดูนะถ้าเกิด ใครจะเอาคันนี้แล้วเกิดว่าเออตรงนี้เก็บได้ไหมผมแก้ให้ได้นะครับผมแก้ให้ได้นะครับดูเบาะแถวสองครับ เนี่ย เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการเป็นรถผู้บริหารนะครับเบาะไม่มียับเลยปะ เบาะใหม่มากนะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้นะม่านหลังไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวเบาะ เป็นแบบนี้เลย เนียนๆกิ๊บกิ๊บ นะครับโครงสร้างตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดนะ มี อ่ามีองค์มีแอร์อะไรให้อีกนะครับแล้วดูโครงสร้างตัวรถสวยไหม สวยมากคันนี้ สวยแบบเนียนๆเลย นะไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการ สองจุดศูนย์ รุ่น G คันนี้ นะครับตัวนี้เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันพอสมควรนะเพราะว่ามันเป็นตัวหัวฉีด อ่าที่เป็น ดี โฟร์ เอส นะครับก็หนึ่งสูบมีหัวฉีดสองหัวปกติหนึ่ง หนึ่งสูบก็จะมีหัวฉีดแค่หัวเดียวแต่คันนี้มันเป็นสองหัวนะครับมันจะเป็นละอองที่จางและบางขึ้นนะครับ นะอัตราเร่งดีนะเครื่องเร่งตอบสนองคันเร่งได้ดีนะครับภายในก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับสวยๆแผงประตูเหมือนเดิมพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ดูเม็ดองเม็ดอาร์คที่ขอบประตูนะครับสวยเดิมหมด สวยเดิมหมดเลขไมล์เพียงแสนสี่เท่านั้นนะครับมันเป็นรถที่ เอ่อค่อนข้างเป็น D segment นะครับแล้วก็รถเนี่ย body ใหญ่นะแล้วดูโครงสร้างครับไม่มีผิดหวังแน่นอน นะรถเนี่ยโครงสร้างใหญ่ตัวถังใหญ่ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ที่มีหัวฉีดตัวนี้มันทำให้รถดูประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับภายในก็จะเป็นโทนแบบลายไม้เข้มๆนิดนึงนะครับแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อย นะครับตัวเบาะเป็นส้มอิฐแบบนี้ ตัวเบาะเป็นสีส้มแบบนี้ นะครับ นะ นี่ดูเลยนะไม่มีฉีกขาดนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับแปดทิศทางนะครับแต่ไม่มีด้านหลังด้านหลังจะมีฝั่งคนขับ นะครับแล้วก็เนี่ยแผ่นเพจนะเป็นเดือนเซฟนะครับปีสิบเจ็ด นะมันเป็นปลายปีสิบเจ็ดนะครับมันจะได้ option ของช่วงปีสิบแปดมานะครับก็อย่างเช่นตัวพวงมาลัย นะครับที่เป็นสามก้านนะครับแล้วก็เบาะที่เป็นสีส้มแล้วก็เกียร์ที่เป็นเกียร์ถุง นะครับโฉมนี้มันจะมีเกียร์ธรรมดาที่เป็นขั้นบันไดกับเกียร์ถุงนะครับมันจะมีสองแบบนะครับกระจกเดิมทุกบานเลขไมล์แสนสี่เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านใน เดี๋ยวผมให้ดูด้านในก่อน ปีสิบเจ็ดไปแสนสี่ราคาปรับเหลือห้าเก้าเก้าเท่านั้นปรับเหลือห้าเก้าเก้าเท่านั้นนะครับเนี่ยดูเต็มๆนะครับ นะถ้าสังเกตจะมีรอยยับของเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะที่ผมแจ้งว่าถ้าเกิดให้เก็บผมเก็บให้ได้นะแต่ลูกค้าบางท่านเขาก็ ไม่ค่อยให้เก็บนะเพราะว่าเขาอยากได้ตัวหนังที่เป็นหนังเดิมนะครับหนังเดิม นะครับบางคนเขาเรียกว่ามันเป็นเสน่ห์รถมือสองเนี่ยผมให้ดูใกล้ๆเลยมันมีตรงเนี้ย นิดนึงแล้วก็รอยยับตรงเนี้ย ถ้าเก็บเก็บให้ได้นะครับตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะทางเราดูแลให้ นะครับตัวเบาะตรงอื่นไม่มีเลยเลยนะรถใหม่ใหม่แบบใหม่กิ๊บๆเลยแหละ นะครับคันนี้ก็มาพร้อมตัวพวงมาลัยที่เป็น Cruise Control นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ Multi Function เป็นหนังสามก้านของตัวใหม่ตัวปีสิบแปด นะครับ แล้วก็มีตัวระบบเซ็นเซอร์ Parking Sensor นะครับเซ็นเซอร์ถอยนะครับ Blind Spot บี เอส เอ็ม เห็นปะ Traction Control ปรับพับกระจกมองข้างนะครับเซนตัว Push Start นะครับแล้วตัวนี้คือเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดร้อยแปดสิบหกกิโล นะครับไมล์แท้ประวัติศูนย์การันตีแน่นอนนะครับ นะหน้าจอเป็น ซี ดี นะเป็นตัวแบบติดรถมาเลยนะครับแต่ระบบแอร์เนี่ยเป็นออโต้นะครับแบบ Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวา นะครับมีปุ่มเปิดปิดม่านหลังนะครับมี power outlet อยู่ด้านในแล้วก็ หัวเกียร์คันเกียร์ที่เป็นแบบเกียร์ถุงแบบนี้ นะครับต้องบอกว่าสวยจริงนะ มี wireless charge มาให้นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นสีเดียวกับตัวเบาะ นะครับ เนาะยังไงก็ฝากไว้ด้วยเนาะคันนี้เราเอามาปรับราคาใหม่นะเผื่อให้ลูกค้าท่านใดที่แบบต้องการแล้วคันนี้ก็คือถ้าจัดไฟแนนซ์นะห้าเก้าเก้าเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณหมื่นพัน หมื่นพันกว่าบาท นะครับแต่ท่านจะได้รถที่เป็นรถ segment ใหญ่ นะครับเพราะว่าตอนป้ายแดงก็เหยียบล้านเหมือนกันนะล้านด้วยหรือมั้งเนาะ Camry ผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ถ้าเป็นไฮบริดอะล้านขึ้น นะครับเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเห็นไหมสภาพเดิมหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวฝากระโปรงด้านบนนะครับสติกเกอร์นะครับทุกอย่างอยู่ครบหมด นะครับแบบนี้ นะครับสติกเกอร์กลมๆกลมๆอะไรพวกนี้อยู่หมด นะครับ นะแล้วดูหัวน็อตนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะ นะครับ ฝากระโปรงโตโยต้าแท้ นะครับหัวโช้คเดิมโรงงานนะครับเบ้าหัวโช้คหรือกระโหลกนั่นเอง นะครับเดิมหมดนะครับตัวรถเนี่ยเอาช่างมาตรวจสอบได้เลยนะครับเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วเนาะ นะครับสบายใจได้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G ฝาเครื่องไม่เปิดไม่แห้งเออไม่ไม่เยิ้มนะไม่เปิด นะครับ นะเพราะว่าเราเนี่ยมีประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหนึ่งปีทั่วประเทศ นะครับสบายใจนะหายห่วงเนาะใครที่ต้องการ Toyota Camry เป็นรถดี segment นิดนึง นะครับก็ขับสบายจะใกล้จะไกลก็ต้องบอกว่าขับดีขับสนุกแล้วก็อัตราเร่งดีพอสมควรเลย นะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะทะเบียนเก้าเก้าเก้าหนึ่งคันนี้ปรับราคาเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสนใจโทรตามเบอร์ด้านบนได้เลยครับ